สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยววัดป่ายาง จังหวัดชุมพรนะคะ พอเราจอดรถอ่าเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นองค์พระสีทองเป็นองค์พระพุทธเจ้านะคะ สีทองวัดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีทองเลยนะคะ พอเรามาถึงเราก็จะมาไหว้พระตรงนี้นะคะกราบขอพรแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปอุโบสถนะคะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ ก็มากราบขอพรตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเดินรอบอุโบสถหนึ่งรอบนะคะ วันที่เราไปทางวัดไม่ได้เปิดนะคะอ่าพอสอบถามอีกทีก็คือจะเปิดเฉพาะวันที่อ่ามีกิจกรรมสำคัญเท่านั้นนะคะ อุโบสถถึงจะเปิดนะคะ เรามาดูมุมนี้ก็สวยสวยทุกมุมเลยนะคะ อุโบสถนี้สวยทุกมุม ตรงนี้กำลังจะสร้างเจดีย์เพิ่มเติมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินลงมาข้างล่างนะคะ ตรงข้างล่างมุมนี้ทางขึ้นข้างหน้าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะกราบหลวงปู่ทวดก่อนเดินทางต่อนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ